เออเดี๋ยวฟังผมก่อน ครูรันบัดเดี๋ยวนี้ผมหันลุงชัยอารมณ์ดีละผมก็จะเข้าเนื้อเรื่องเลย ครูรันเนะเปิ้นเป็นครูเป็นครูสอนพละ โรงเรียนเทศบาลตำบลยางเนิง
ครูลัง
ครูรันรันรอรอเออครูรัน
ลัน ครูลัน
เออครูรันบัดเดี๋ยวเนี่ย เออ เปิ้นสอนฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิง ของโรงเรียนเนี่ย โรงเรียนเนี่ยแล้วทีนี้เปิ้นอยากให้ลุงชัยเนี่ย มีส่วนร่วมในการแข่งขันบัดเดี๋ยวนี้เปิ้นจะมีการแข่งขันวอลเลย์บอล เรียกอะ แล้วอยากให้ลุงชัยเนี่ยมีส่วนร่วมให้กับของอำเภอสารภีของโรงเรียนอำเภอสารภี เนาะ เปิ้นอยากให้ลุงชัยเนี่ยไปเพ้นหัวลุงชัยเนี่ย คือเหมือน วอลเลย์บอล แล้วก็ทำการทดสอบเนี่ยคือนักเรียนของเปิ้ลเนี่ยตบ หัวของลุงชัยเนี่ยแทนวอลเลย์บอลลุงชัยสามารถทำได้ก็ครับ
มาเอา ที่มาเอา
เอา
ผู้จัดการคุย ฮับงานอะไรอย่างแต่ละอย่าง
ก็ผมหันลุงชัยอารมณ์ดีละ
ไปไปไป เมา
นักเรียนหญิงมันอยู่ชั้นก็ประมาณมสองมสามเนี่ยมต้นเนี่ยค่ะ
เออเมา
ปล่อยเขาใส่เต็มที่เลยปุ๊บ เสิร์ฟตบ คนนั้นตบไปคนนั้นคุณลุงชัยแต่แกล้งสเลแกล้งสเลไปหาแหมคน
อีห่า น่าจะซอกเนอะ ไอ้เสม มันใส่ซอกเนอะ
ฮะ <laughs> ใจซอกแหมล่ะ
เนอะ
ขอผมหางานให้ดีจะได้กินดีอยู่ดี
งานห้าที
เอา
ไอ้ควาย
ก็ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่จะได้กินดีอยู่ดีผมบอกเพื่อนลุงชัยเนี่ยฮับเตอะ
อืม ทำครับ